สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ฮะ วันนี้น้องพิมพ์ น้องพิมพ์มาอะไรลูก สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์จะมาโชว์บีบจมูกปึ๊ด อ่ะทำใหม่สิทำดีๆทำยังไงบอกคุณผู้ชมด้วย ทำอย่างนี้อะบิด จมูกหลุดเลย
เนี่ย
จมูกเป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บ
หายใจออกปะ
หายใจ
เรามีแครอทนะ มีแครอทนะ ก็จื้อประกาศหน่อย
กูใส่กูแค่ละ
เอาอีกที อ่ะโจฟันที่ฟันเหลืองอ่ะ อีฟันไม่แมงไม่แมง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  เอาบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย